ตอนเช้าๆริมชายป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สายหมอกก็ยังไม่จางหายไฟส่องสว่างข้างถนนก็ยังไม่ดับบรรยากาศอย่างนี้ทำให้เจ้าพลายแคระเดินอย่างอารมณ์เย็นไม่อยากจะกลับไปนอน เพราะเมื่อคืนนี้เจ้าพลายแคระได้ตระเวนท่องโลกกว้างบริเวณสวนชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วงขนุนไม่เว้นแม้แต่บ่อน้ำลงไปเล่นน้ำอาบสบายๆบางครั้งก็อาศัยนอนในบ่อน้ำเลยก็มีวันนี้เดินอย่างอารมณ์ดีก่อน จะเข้าไปหลับนอนในชายป่าเดินผ่านหน้าร้านตะเกียงเขาใหญ่ เมื่อเห็นรถวิ่งผ่านมาก็แกล้งวิ่งไล่เขาเสียอย่างนั้นเดินตามริมถนนหาอะไรสนุกสนุกทำเช่นการทำเสียงดังให้สุนัขที่กำลังนอนหลับจะได้ตื่นขึ้นมาเห่าแล้ว มาจะได้เล่นสนุกสนุกกันดูๆแล้ว ก็ไม่ต่างกับเด็กที่ยังอยากจะเล่นอยู่สุนัขที่เคยเล่นเคยเห่าวันนี้ก็แปลกนัก ไม่เห็นมาเล่นกับเขาเลยทำให้เจ้าพลายแคระเดินวนอยู่นานก่อนที่จะเข้าไปหลับนอนตามแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอบคุณครับที่กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ มานำเสนอให้ท่านได้รับชมในคลิปต่อๆไปอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
รถมาแล้ว รถนิดนึง เข้าป่าไป ป่าไปเลย รถมาแล้ว